ถ้ามากันครบทุกคนแล้วก็เริ่มประชุมกันเลยดีกว่านะคะ
ขอโทษนะคะคุณเมธินี ตรงนี้ที่นั่งท่านประธานค่ะ
แล้วไง
ไม่เป็นไรลินดา คุณเมย์คงจะชอบเก้าอี้ตัวนี้ เดี๋ยวสั่งซื้อให้คุณเมย์ตัวหนึ่งนะ เชิญค่ะ มานั่งประชุมค่ะ ถ้ามากันครบเรียบร้อยขออนุญาตเริ่มประชุมนะคะ วันนี้จะให้คุณวายุเป็นคน present นะคะ คุณยุ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูโครงการที่ภูเก็ตวิลเลจนะครับผมอยากอธิบายก่อนว่าโครงการที่ภูเก็ตวิลเลจเนี่ยเราได้ทำการวางแผนที่อยากจะเริ่มต้นโปรเจกต์นี้ไว้นานมากๆแล้วนะครับ ครับผมนี่เป็นการประเมินรายได้ของโครงการเรานะครับ และถ้าสมมติว่าเราสามารถทำทุกๆอย่างได้ตามที่เราคาดการไว้เนี่ยผมเชื่อว่าผลประกอบการตามที่คาดการเราจะเป็นไปตามเป้านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยติดปัญหาอยู่แค่เรื่องเดียวครับคือโครงการที่ภูเก็ตวิลเลจเนี่ยเราจะต้องหาผู้ร่วมทุนเพิ่มครับ
เห็นว่าประธานจางตกลงร่วมทุนกับเราแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นครับ
คือข้อเรียกร้องที่ประธานจางขอเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเปรียบในอนาคตค่ะ
หมายความว่าเราต้องหาผู้ร่วมทุนใหม่หรือคะ
ใช่ค่ะแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับ JPB Group ของเรานะคะเพราะว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นที่เชื่อถือในนักลงทุนชาวต่างชาติอยู่แล้วค่ะ
สถานการณ์และเศรษฐกิจอย่างนี้คุณว่าจะมีกลุ่มทุนไหนที่มาร่วมลงทุนได้ง่ายๆคุณปล่อยประธานจางหลุดมือไปได้ไงครับ
ดิฉันคิดว่างานนี้คุณกฤษราคงทำไม่ไหวนะคะ ถ้างั้นดิฉันขอทำเองแล้วกันนะคะคุณวิชัย ว่ายังไงคะคุณเกษรา
ถ้าคุณเมย์อยากทำ ก็ได้ค่ะ
จะไหวเหรอครับ
ทำไมจะไม่ไหวเหรอคะ ที่ดิฉันมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แค่มายกมือว่าอะไรผ่านอะไรไม่ผ่าน หรือว่ามาออกความเห็นโง่ๆเพื่อรอปันผลปลายปีหรอกนะคะ
คุณกำลังด่าผมอยู่นะ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นผมถอนหุ้นแน่
แน่ใจเหรอคะว่าจะถอนหุ้น ดูจากผลประกอบการของ JPB Group แล้วเนี่ย คนที่ถอนหุ้นถือว่าโง่มากเลยนะคะ
คุณแม่
คุณวิชัย ถือหุ้นแค่นิดหน่อยอย่าทำเสียงดังเลยค่ะ
คุณเมย์อยู่เดี๋ยวนี้นะ คุณวิชัย ขอโทษนะคะ ถ้าจะทำโครงการนี้ต่อ ขอโทษคุณวิชัยค่ะ
ฉันไม่ขอโทษ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำ
ฉันจะทำโครงการนี้ฉันกับคุณพ่อเป็นคนเริ่มต้น ถ้าคุณพ่อไม่ตาย เธอคิดเหรอว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ที่เธอได้ตำแหน่งมา ก็เพราะแผนชั่วๆของเธอ เธอฆ่าพ่อฉัน ทุกคนในห้องนี้ฟังให้ดีนะคะ ผู้หญิงคนนี้ฆ่าพ่อฉัน
พี่เมย์ครับพี่เมย์ครับ
คุณกามไม่เป็นไรค่ะคุณยุไม่เป็นไร ถ้าคุณคิดว่าฉันฆ่าพ่อคุณ หาหลักฐานมาสิคะ
ยังคงคิดถึง แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว